ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวสุรัญญาใจรัก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัว ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน สอง ผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู จิตสำนึกความรับผิดชอบต่อวิชาชีพครู สาม ผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน การพัฒนาตนเอง การทำงานเป็นทีม งานกิจกรรมตามภารกิจการบริหารของสถานศึกษา การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ประวัติส่วนตัว นางสาวสุรัญญาใจรัก อายุ ยี่สิบเก้า ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สอง ตำบลวัดพริก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก บรรจุและแต่งตั้ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อายุราชการ เจ็ด เดือน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดท่าโรงตะวันออก จังหวัดพิษณุโลก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนวัดบ้านใหม่ จังหวัดพิษณุโลก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ประวัติการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และ ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก รวมจำนวนชั่วโมง สิบหก คาบต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับห้า หัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้ช่วยงานสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพิษณุโลกศึกษา เตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ ผู้ช่วยงานวินัยและความประพฤตินักเรียน ผู้ช่วยงานกิจการนักเรียนและส่งเสริมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้ช่วยสำนักงานสารสนเทศ ฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน ผู้ช่วยงานสารวัตรนักเรียน ด้านที่หนึ่ง ผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย สอง คุณธรรมจริยธรรม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่ดี ให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตนตามแบบแผนระเบียบข้าราชการ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน ของมึนเมา กัญชายาเสพติด เป็นต้น จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในและนอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียงเกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษา และหน่วยงานที่สังกัด เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพของตน ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้มีเวทีแสดงออก ค้นหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเอง ด้านที่สอง ผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สาม การพัฒนาตนเอง สี่ การทำงานเป็นทีม ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ในการจัดทำรายงาน และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องและผู้เรียนอย่างมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการจัดรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำสารสนเทศ และเอกสารประจำวิชาอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึงและใช้ระบบสารสนเทศในการสร้างเสริมและพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการใช้สื่อเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต เพื่อศึกษาและพัฒนาตนเอง เช่น การอบรมออนไลน์ที่ได้เกียรติบัตร การศึกษาหลักสูตรต่างๆ ผ่านระบบทางอินเทอร์เน็ต การใช้โปรแกรมใดๆเพื่อพัฒนางาน การทำงานเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายร่วมกัน งานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ จากคำสั่งที่รับมอบหมาย การช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้เทคโนโลยีส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา ผู้รับการประเมิน นางสาวสุรัญญาใจรัก ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ของครูผู้ช่วยเป็นอย่างสูง